สวัสดีครับผมพรรคก้าวหน้า ผมชื่อนายสันทนจิตวงศาชื่อเล่นชื่อมาม่าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนโยบายฝั่งนี้ก็จะเป็นสโลแกนครับ สโลแกนของผมก็จะเป็นใจถึง ใจไม่ถึงพึ่งพายากหาตัวลำบากแต่อยากเป็นครับ นโยบายผมก็จะเป็น ห้องน้ำสะอาดถังขยะในห้องน้ำถุงเท้ารองเท้าเสรีครับ โปรดเลือกเบอร์1นะครับ ไม่เลือกไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เอาเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคเพื่อกุงแก้วนะคะ เบอร์2ก็ สำหรับนโยบายหลักๆนะคะ ก็เราจะรับฟังปัญหาของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ โดยเราจะมีกล่องให้นักเรียนทุกคนนะคะ เขียนแล้วก็หยอดลงไปเราจะอ่านทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วก็โครงการผ้าอนามัยฟรีค่ะ เพื่อเป็นการเข้าถึงผ้าอนามัยเจริญพันธุ์ค่ะสำหรับสโลแกนนะคะ เรา ไม่ดาแต่จะพัฒนาด้วยการกระทำขอฝากเบอร์2ไว้ใน ใจของกุงแก้วทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากพรรคเพื่อรบพบเพื่อพัฒนาเบอร์3ค่ะ สโลแกนของเรานะคะน้ำเสือพึ่งป่า ถ้าอยากให้กรุงแก้วพัฒนาก็ต้องเลือกสภาเบอร์3นะคะ สำหรับนโยบายของเรานะคะ เราจะทำโครงการห้องน้ำสบายใจค่ะ ก็คือจะมีถังขยะไว้ในห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะทำเครื่องหอมนะคะ มาไว้ในห้องน้ำ สำหรับเพื่อพัฒนาขอบคุณค่ะ เข้าคูหากาเบอร์3ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกกตของโรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารนะคะ พวกเรามีหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งของสภานักเรียน ประธานสภานักเรียนค่ะ ก็คืออันนี้นะคะก็คือบัตรเลือกตั้งค่ะ ก็คือบัตรดีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือบัตรเสียค่ะ พวกเรามีหน้าที่ดูแลน้องๆ เช็คชื่อสมาชิก ดูแล ให้มาเลือกตั้งค่ะ เป็นมีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะเรา ขอเชิญชวนให้นักเรียนโรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารนะคะ มาเลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ครบทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูนะคะผู้ดูแลงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะเดี๋ยวให้คุณครูแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์วงการศิลป์นะครับ ก็เป็นที่ปรึกษานะครับของคณะกกตนะครับ โรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารนะครับ ก็ทำการจัดการเลือกตั้ง ประธานสภานักเรียนนะครับ ในปีการศึกษา 2566 ครับ
ค่ะอยากจะสัมภาษณ์คุณครูพิเชษนะคะสักนิดนึงนะคะในการเตรียมงานในครั้งนี้นะคะว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับ การเตรียมการนะครับ คำถามนี้มีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ก็คือการเตรียมการก่อนกับปัญหานะครับ
ค่ะ
การเตรียมการก็เรามีการประสานกับนักเรียนนะครับ ชั้นม.4 นะครับ ให้มาเป็น คณะกรรมการจัดการเลือกตั้งครับ เพราะว่าในอนาคตในปีการศึกษาหน้านักเรียนกลุ่มม.4 ก็จะ ต้องมาลง สมัครเลือกตั้ง แล้วก็เป็นประธานแทน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของปัญหานะครับ ปัญหาตอนนี้เรามี ชุมนุม Strong New Gen นะครับ ก็คือ เป็นชุมนุมที่ต่อต้านการทุจริตนะครับ ก็จะมีชุมนุมนี้ที่คอยตรวจสอบถึง ความผิดปกติในการเลือกตั้งอยู่ครับ
โอ้เรียกได้ว่าการทำงานครั้งนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นระบบเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่เพียงแค่เป็นฝ่ายทำงานยังมีฝ่ายตรวจสอบด้วยนะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารของเรานะคะมีการส่งเสริมประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ตรวจสอบความโปร่งใสนะคะซึ่งก็สามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบให้แก่โรงเรียนอื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ อาจจะให้คุณครูพิเชษนะคะได้เชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสักนิดนึงค่ะ
สำหรับอันนี้เป็น รูปแบบการเลือกตั้งในโรงเรียนนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเลือกตั้งทั่วไปนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ออกไปใช้สิทธิ์ ของตัวเองนะครับ เพราะหนึ่งสิทธิ์ของคุณก็มีค่านะครับ การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตครับ
นึกว่านายกพรรคมาเองนะคะ ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เราปลูกฝังให้นักเรียนของเราเนี่ยได้รู้จักกระบวนการเลือกตั้งที่ถูกต้องนะคะเพื่อที่เวลาที่เขาโตขึ้นมีอายุครบที่จะไปใช้สิทธิ์นะคะเขาก็จะสามารถออกไปใช้สิทธิ์เลยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าลังเลนะคะ